สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ตั้งอยู่ที่เดิมแม่เหียะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ณ จุดแรกที่เรามาถึงด้านหลังจะเป็นลานจอดรถและด้านหน้าจะเป็นการซื้อตั๋วเข้า ราคาค่าตั๋วผู้ใหญ่อยู่ที่ 100 บาท และเด็กอยู่ที่ 70 บาท และยังมีบัตรพิเศษสำหรับผู้สูงอายุด้วย ถ้าคุณแก่แล้วคุณสามารถจ่ายแค่ 70 บาทเท่านั้น แต่ต้องมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป 60 ปีนี้ไม่ได้เรียกว่าแก่เลย โอเค หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเราจะเห็นว่ามันกว้างใหญ่มาก มีพื้นที่เกือบๆ 500 ไร่ จุดแรกที่เราเห็นซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำ และขวามือจะเป็นเรือนกล้วยไม้ไทย และตรงกลางจะเป็นคนหน้าตาดี ข้างบนที่เห็นบนดอยนั้นจะเป็นดอยคำที่เราขึ้นมาเมื่อเช้า บรรยากาศจะเงียบมาก ต้องบอกก่อนว่าการเที่ยวในช่วงนี้ยังเป็นช่วงของปลายโควิด ซึ่งยังต้องใส่แมส ถึงแม้จะเป็นที่โล่งแจ้งในอาคารในห้างหรือตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆยังต้องใส่แมสอยู่ เราจะเห็นบนดอยนั้นนะคะ ขาวๆเล็กๆบนนั้นจะเป็นวัดพระธาตุดอยคำที่เพิ่งขึ้นมาเมื่อวานนี้ บันไดพญานาคสูงๆสวยๆ บรรยากาศก็ร่มรื่นผสมกับแดดร้อนเปรี้ยงๆและ station ที่ 1 ที่เราเห็นคือ Orchid Park ก็คือกล้วยไม้ไทยนั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าที่นี่นอกจากกว้างใหญ่แล้ว มีสวนไทยแล้วก็ยังมีสวนนานาชาติด้วย ความเป็นมาของราชพฤกษ์หรืออุทยานหลวงราชพฤกษ์นั้น ต้องบอกก่อนว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สมัยที่ท่านครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีในปีพ.ศ. 2549 และมีพระชนมายุ 80 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2550 บรรดารัฐมนตรีก็มีการประชุมแล้วก็จัดตั้งสถานที่แห่งนี้ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะตอนนั้น คือเยอะมากจำได้ว่าเบนมาที่นี่ประมาณ 5-6 รอบแล้ว ช่วงแรกๆจะมีต้นไม้เยอะ มีคนเยอะ ต้องเรียกว่าแน่นมากไม่มีที่จอดรถเลย ภายในถ้าสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่อยากเดินหรือเด็ก หรือใครที่มีบุตรหลาน สามารถนั่งรถกอล์ฟได้ จะมีรถกอล์ฟพาท่านไปจอดตามจุดต่างๆใน park ขึ้นตรงไหนลงตรงไหนก็ได้ฟรีนะคะ ทำไมถึงชื่ออุทยานหลวงราชพฤกษ์ก็เพราะว่า อุทยานหลวงราชพฤกษ์หมายถึงส่วนของพระมหากษัตริย์ ในสมัยนั้นก็คือพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ 9 หรือในหลวงร.9 ของเรานั่นเอง ซึ่งต้นราชพฤกษ์หรือต้นลมแล้ง ตามภาษาเมืองเหนือเนาะต้นลมแล้งก็คือต้นคูน ก็เป็น ดอกไม้ประจำชาติไทย และเป็นต้นไม้ของพระราชา ส่วนไฮไลท์ของ ราชพฤกษ์หรืออุทยานหลวงที่นี่ก็คือหอคำหลวงนั่นเอง เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาที่สง่างามมาก เป็นอาคารครึ่งไม้ครึ่งตึก2ชั้นสีน้ำตาลแดง โดดเด่นมากๆ เข้ามาถึงจะมองเห็นไกลๆข้างหน้านู้น นั่นก็คือหอคำหลวงนั่นเอง แล้วก็ได้กึ่งวิ่งกึ่งเดินวาร์ปมาเราจะเห็นพระราชกรณียกิจ ตามซุ้มต่างๆ ของในหลวงร.9 แล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ หรือพระพันปีหลวงในยุคปัจจุบันนั่นเอง เราก็จะเดินผ่านซุ้มตามโซนต่างๆ อย่างโซนที่1นั้นจะเห็นว่า เป็นบทนำของทอทง ความ ผาสุกของประชาชนโซนที่2ก็จะเป็นจากจิรดาสู่พสกนิกรและโซนที่3นามพระไทย อาทรชาวสยามโซนที่4ก็จะมีพืชผลงามด้วยดินดีและโซนที่5ปลูกป่าไม้เพื่อ ชีวิตสำนึกในใจคนโซนที่6ขจัดต้นสิ่งเสพติด เพื่อชีวิตราษฎรและโซนที่7เพิ่มศักยภาพเกษตรกรด้วยการศึกษาโซนที่8คือ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและโซนที่9นิทรรศการ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ ออกมาในรูปแบบบีดิทัศน์แล้วก็ในรูปภาพตามซุ้มต่างๆ ก็จอดอ่าน ไปหลายๆซุ้มตอนนี้มาถึงหอคำหลวงแล้ว พอมาถึงตรงนี้อากาศมันจะ ไม่ค่อยร้อนมากเนื่องจากว่ามีสระน้ำสระบัว หรือว่าลมโกรกมาก็อากาศจะเริ่มเย็นสบายแล้ว จะเข้าไป check up ข้างในกัน เมื่อเดินมาถึงหอคำหลวงนี่จะสังเกตดูว่าสถาปัตยกรรมล้านนานั้นคือสวยงามมาก และมีพื้นที่ประมาณ 3,000 ตารางเมตร ต้องเรียกว่ากว้างใหญ่มากๆ ท่ามกลางพื้นที่โดยรอบ 470 ไร่ของศูนย์วิจัยเกษตรเชียงใหม่ คือรอบๆก็จะมีต้นราชพฤกษ์เหลืองอร่าม แต่ต้องมาอีกฤดูหนึ่ง เนื่องจากตอนนี้เป็นฤดูร้อน ในช่วงประมาณเดือนพฤษภามิถุนาถือว่าค่อนข้างร้อนมาก ท่านจะเห็นสถาปัตยกรรมล้านนาแท้ๆจำนวนมากถึง 30 ซุ้ม และช่าง 10 หมู่บ้านพื้นบ้านล้านนานับ 10 คนถ่ายทอดผลงานสถาปัตยกรรมล้านนานี้ ตั้งแต่ปี 2549 ที่สร้างขึ้นนะคะ ก็จะมีคุณรุ่งจันตาบุญหรือช่างรุ่งสละล้านนาของเรานั่นเอง นอกจากหอคำหลวงแล้วช่างรุ่งยังสร้างสถานที่สำคัญสำคัญอีกหลายแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ เช่นเสาหลักเมืองด้วยนะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้นบนของหอคำหลวงแล้ว หลังจากที่เดินเอ้อระเหยลอยชายชมดอกกุหลาบเรือนร่มไม้อาคารกล้วยไม้ เราจะเห็นด้านหลังของหอคำหลวงจะเป็นสวนปาล์ม และเราก็ได้ผ่านสวนสวัสดี เรือนไม้ดอก แปลงองุ่น สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ สวนถวายพระพรด้านหน้าและสวนบัวด้านข้างๆที่เราเพิ่งผ่านมา ติ๊กทอก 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 เจอแล้วทางเข้า เมื่อไปถึงทางเข้าก่อนอื่น เราก็ต้องถอดรองเท้าวางก่อน เนื่องจากเป็นช่วงโควิด ช่วงปลายๆ ต้องบอกว่าปลายๆ เพราะฉะนั้นการ keep distancing เป็นสิ่งที่สำคัญมาก การเข้าไปในหอคำหลวงนั้นมีข้อจำกัดอยู่ว่าต้องเข้าไปรอบละไม่เกิน 15 คนนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการเข้าชมไม่เกิน 20 นาที และอย่าเสียงดัง อย่าลืมแอลกอฮอล์เจล กดแอลกอฮอล์เจลถูมือด้วยนะคะ เห็นอะไรสวยๆก็อย่าไปจับนะคะ ตาต้องมืออย่าแตะ บรรยากาศข้างในนั้นสวยงามวิจิตรมากเราจะเห็นภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ภาพของพระราชกรณียกิจต่างๆ หมายถึงว่า architect ไทยสไตล์นั้นนะ คือเป็นอะไรที่น่าทึ่งและสวยงามมากๆ แล้วณจุดนี้หลังจากที่ออกจากหอคำหลวงไปเดี๋ยวเราจะไปชม สวนนานาชาติกันว่ามีชาติไหนบ้างนะคะ จากจุดนี้ เบนก็ได้เข้าไปจ้องใกล้ๆพบว่าข้างในมีพระประธานอยู่ กราบพระประธานเสร็จเดิน ชมสถาปัตยกรรมภายในหอคำหลวงอันสวยงาม เสร็จแล้ว เราก็กลับลงมาและเราจะเริ่มจากจุดนี้เพื่อไป เดินไปรอบๆไปดูสวนนานาชาติกัน สวนนานาชาติเฉลิมพระเกียรติเป็นพื้นที่จัดการแสดงของมิตรประเทศที่มาร่วมฉลองในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงครองราชสมบัติครบ 60 ปี ในปีพ.ศ. 2549 ปัจจุบันมีการจัดทั้งหมด 22 ประเทศ ประกอบไปด้วย สวนบังคลาเทศ สวนภูฏาน สวนประเทศกัมพูชา สวนประเทศจีน สวนอินเดีย สวนประเทศอินโดนีเซีย สวนประเทศอิหร่าน สวนประเทศญี่ปุ่น สวนประเทศมาเลเซีย สวนประเทศลาว สวนประเทศเกาหลีใต้ สวนประเทศเนปาล สวนประเทศตุรกี สวนประเทศสเปน สวนของประเทศเบลเยียม สวนเนเธอร์แลนด์ สวนเคนยา สวนโมร็อกโก สวนประเทศเวียดนาม สวนประเทศมอริเตเนีย สวนประเทศซูดาน และสวนประเทศกาตาร์ ตอนนี้ ในปีพ.ศ. 2023 22 ที่ผ่านมา 2022 ที่ผ่านมาต้องบอกว่ากาตาร์เป็นเจ้าภาพบอลโลก โอเค ตอนนี้เราก็ วาร์ปวิดีโอเดินไปเรื่อยๆ ส่วนนี้น่าสนใจมาก เราหยุดชมเป็นพิเศษนิดนึง ส่วนนี้มี รูปปั้นของพระพิฆเนศอยู่ด้วย น่าจะเป็นส่วนของประเทศอินเดีย ใช่แล้ว ส่วนประเทศอินเดียนะคะ แล้วก็กราบขอพรพระพิฆเนศ แล้วก็หันไปเจอต้นไม้แปลกๆ ต้นหนึ่ง ที่ออกลูกเหมือนลูกมะพร้าว แต่มีดอกเหมือนกับ ดอกบัว ขอเดามั่วๆว่าน่าจะเป็นต้นสาระ อันนี้ไม่เอาสาระเลยนะ เดาแบบเดามั่วๆเลย เพราะว่า ไม่ได้อ่าน เป็นต้นไม้ที่มาจากประเทศศรีลังกา Interesting มาก มันจะเหมือนกับ มีจะงอยออกมายาวๆ แล้วก็มีลูกมะพร้าวสีน้ำตาล ส่วนดอกนั้นจะเหมือนกับดอกบัวผุด ต้องบอกว่าณจุดนี้ร่มรื่นมาก นี่ไง สาระลังกา ต้นสาระจริงๆด้วย ก็เป็นต้นไม้ในพุทธประวัติด้วยนะคะ แต่อย่าถามความเป็นมานะ search Google ไม่ทันแล้วตอนเนี้ย เน็ตช้าไง เน็ตกาก ก็ข้ามไปเลย โอเค ตอนนี้เรามาผ่านที่สวนประเทศเบลเยียม มันเยี่ยมจริงๆ คือสวยมาก หลังจากที่เดินแสกกลาง เลี้ยวมาทางขวาสุด ก็เรียกว่าแทบจะเดินทั่ว park แล้วตอนนี้ ขาเริ่มลากแล้ว ตอนนี้เราก็มองหารถกอล์ฟ เพื่อที่จะไปสบายๆ แล้วจะนั่งรถกอล์ฟทัวร์จากตรงกลาง เริ่มจากตรงกลางแล้ววนไปแถบซ้าย และเราก็มาผ่านสวนประเทศภูฏานทางขวามือ ต้องบอกว่าประเทศภูฏานกับประเทศไทยเนี่ยเป็นบ้านพี่เมืองน้องที่รักกันมากๆ ก็ยังฝันว่าวันหนึ่งอยากไป hiking ที่ภูฏาน เราจะเห็นสมัยก่อน พระราชาของประเทศภูฏานกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านจะใช้คำราชาศัพท์ถูกไหมเนาะ ท่านจะปรองดองกันมาก ต้อง very friendly ใช่ คือสวยมากสวนภูฏาน ตอนนี้เราแคชรถกอล์ฟได้แล้ว เราก็อ้อมไปทางซ้ายก็ผ่านเรือนร่มไม้ เป็นสวนไทยนะคะ สวนไทยก็อย่างที่เห็นเราจะมีทั้งสมุนไพรไทย ดอกไม้ไทย กล้วยไม้ไทย พันไม้ดอก แล้วก็ไม้ประดับ ส่วนไทยก็จะเป็นส่วนที่ใหญ่ใหญ่มากๆ แล้วก็สวยมากๆด้วย อันนี้เราจะกรอภาพให้มันเร็วนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วรถกอล์ฟไม่ได้ขับเร็วขนาดนี้นะคะ ทุกคนนั่งได้ปลอดภัยรับรอง แล้วก็จะผ่านโดมกุหลาบ โซนนี้จะเป็นดอกกุหลาบหมดเลย เราจะเห็นรูปปั้นกระต่ายเยอะแยะ แล้วก็ผ่านเรือนไทยผ่าน สวนปาล์ม บ้านทรงไทย โซนนี้ก็จะปลูกพวกขิงตะไคร้ข่ากระชายสมุนไพรไทย สุดยอด Fast and Furious มาก จนสุดแล้วก็กลับมาด้านหน้าเหมือนเดิม แล้วคุณพี่ คนขับรถกอล์ฟใจดีก็พาเราลง โอเค อันนี้เราก็ออกมาจนถึงประตูทางเข้าแล้วออกมาจนถึงด้านนอกแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชม คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ชิลมากคือชมนกชมไม้ ใครที่ว่างอยากเดินอยากออกกำลังกาย อุทยานราชพฤกษ์เป็นที่ที่น่าแนะนำให้มาเมื่อท่านมา chiangmai Thank you สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย